อันนี้ลงมาที่ โลกชั้นบาดาล
พื้นจะเหมือนพื้นน้ำเลย
แล้วตรงนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง โลกบาดาล
นี่คล้ายๆตรงนี้ปะการัง
เป็นปะการังเหรอ
ปะการัง มันก็มีความหมายด้วยนะ
มงคลศักดิ์สิทธิ์
รอบๆก็จะเป็น
ทางด้านหน้านะคะเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะคะเป็นพญานาคเจ็ดเศียรที่อยู่ด้านหน้าวิหารเทพวิทยาคมนะคะท่านได้แบ่งกายเป็น เทพที่คอยปกป้องดูแลชั้นใต้บาดาลในวิหารเทพวิทยาคมนะคะ
เป็นวิหารเขาบอกว่าเป็นวิหารที่ทำจากเซรามิกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ใหญ่ที่สุดในโลก
เอเชีย
ในเอเชีย
ทำจากเซรามิกใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ท่านเนี่ยเป็นผู้ดูแลรักษาดวงแก้วทั้งเจ็ดดวงขององค์ด้วยนั่นเองนะคะการติดโมเสกด้านหน้านี้นะคะเป็นการติดโมเสกที่ละเอียดที่สุดในวิหารเทพวิทยาคมนะคะซึ่งบางเม็ดเนี่ยเม็ดเล็กเท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะสามารถเข้าชมใกล้ๆได้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ติดได้แค่กระดาษ A4 นะคะสมาธิของคนติดเนี่ยก็เท่ากับ1 เมตรนะคะทางด้านนี้ ค่ะร่วมทำบุญในวิหารเทพวิทยาคมได้นะคะทางด้านนี้นะคะ
ชั้นหนึ่งโอเค เดี๋ยว ไปเจอกัน รอบๆบริเวณวิหาร บ๊ายบาย